想要传送一封简讯给你，我好想好想你，想要立刻打通电话给你，我好想好想你。每天起床的第一件事情就是好想好想你，无论晴天还是下雨，都好想好想你。
和克里哥哥说你好，你好，你好。和克里哥哥说你好，你好，你好。左手啦啦啦，右手啦啦啦，点点头握握手，你好吗？啦啦，我们笑一笑，点点头握握手，见朋友说你好。和克里哥哥说你好，你好，你好。和克里哥哥说你好，你好，你好。左手啦啦啦，右手啦啦啦，点点头握握手，你好吗？啦啦，我们笑一笑，点点头握握手，见朋友说你好。
你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับเหล่าซือมินเหมือนเคยนะคะ วันนี้เราซื้อจะพาเด็กๆ นับเลขกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับเลขหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 一二三四五六七八九十เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะเด็กๆ เด็กๆ ตั้งใจฟังเราซื้อ แล้วก็ทบทวนไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์เดิมกันนะคะ คำแรกเลย ป้าปะ ป้าปะ คำที่สอง มาม่า มาม่า คำที่สาม ชิงชิง ชิงชิง คำที่สี่ ผิงผิง ผิงผิง คำที่ห้า เป่าเป่า เป่าเป่า มีทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆจำได้หรือยังคะ จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูคนสุดท้ายเลยค่ะ คือใคร คนนี้คือ แทนแทน จำได้ไหมคือใคร คนนี้คือ เหล่าชื่อ คนนี้ก็คือ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ คือคุณครูนะคะ ที่เด็กๆเรียกกันว่าเหล่าซือมินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทักทายคุณพ่อคุณแม่ ชิงชิง แล้วก็ผิงผิง และน้องเป่าเป่ากันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทักทายกันเลยค่ะ 爸爸好，你好，爸爸。妈妈好，你好，妈妈。平平，你好，你好，平平。星星，你好，你好，星星。宝宝，你好，你好，宝宝。老师好，你好，老师。ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเรื่องเส้นขีดจีนค่ะ ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนเส้นขีดเดิมที่เราเคยเรียนกันก่อนนะคะ คือเส้นเหิง เหิง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ว่าเส้นเหิงเขียนยังไง เส้นเหิงเราจะลากจากด้านซ้ายไปด้านขวาค่ะ เราจะลากเป็นแนวขวาง พูดตามเหล่าซือนะคะ เหิง เหิง เส้นต่อไปนะคะ คือเส้นที่เราจะเรียนวันนี้ค่ะ คือเส้นสู้ สู้ เราจะลากจากด้านบนลงมาด้านล่างค่ะ สู้ เด็กๆลองใช้นิ้วลากจากด้านบนลงมาด้านล่างช้าๆนะคะ ชู่ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราซือจะพาตามหาเส้นชู่กันนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ เด็กๆช่วยเราซื้อตามหาเส้นชู่หน่อยนะคะ เด็กๆเห็นเส้นแรกหรือยังคะ เราซื้อเห็นแล้วนะ เส้นแรกอยู่ในลูกโป่งที่ผิงผิงถือไว้ค่ะ เอ๊ะ เราซื้อเห็นอีกเส้นหนึ่งแล้วค่ะ อยู่ในลูกโป่งที่เด็กผู้ชายถือไว้ค่ะ อยู่ด้านขวามือนะคะเด็กๆ เด็กๆ เราซื้อเห็นเส้นสุดท้ายแล้ว อยู่ตรงลูกโป่งที่เด็กผู้หญิงคนที่สามถือค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ วันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ลืมคำศัพท์นะคะเด็กๆ ก่อนจากกันเราซื้อมีเพลงมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆลองฟัง ลองเต้น แล้วก็ลองร้องตามด้วยนะคะ
你好，你好，点点头。你好，你好，握握手，点点头，握握手。你好，你好，拍拍肩。你好，你好，你好，你好。你好，你好，笑一笑，拍拍肩，笑一笑。见老师说老师好，见朋友说你们好。你好，你好，你好，你好。